พี่น้องครับ เช่นเคยครับ กับน้านัท บ่วงหนูหมานเฮา มื้อนี้สิเป็นจั่งใด น้านัทพามาเบิ่งสมบัติ สมบัติปกไว้ ซั่นนกสิกินเบิด อุ้ย
พี่น้อง
โอ้ ผมก็ใส่แงบไว้แล้วครับ แต่ว่าบ่ได้ใส่เหยื่อ
แงบเข้า
บ่ถืกกับติ แงบหมาน
แงบบ่เข้าใจอยู่
บ่เข้า นี่ โอ้ ปลาเข็งแท้ๆๆๆ ได้การเลยพี่น้อง
โอ้ย ปู
ปลาค่อน้อย เอาหูอีปู ปึ๊บ เฮ็ดอีปูได้มึง
โอเค
โอ้
โอ้ ตัวใหญ่ตัวหรอ ปลาเข็งตัวนี้ไหม
เข็งใหญ่ติ
ไป เอาไว้นี่ล่ะ
ไว้นี่ก่อน
เดี๋ยวจั่งเอาแนวมาใส่
แงบเอาไว้นี่ล่ะ
มันบ่หลายก็ไปปล่อยหนอง
ใส่ เอาแมงทับติ เอาลงไปเบิ่ง สวยๆ งามๆ ครับ แมงทับมันตาย โลน แสดงว่าแถวๆ นี้อุดมสมบูรณ์ พี่น้อง เอา โอ้ ตายอยู่ เป็นไงพี่น้อง ความสวยงาม โอ้ งามเลยแมงทับ ตัดหน่อยเอาไปเฮ็ดเล็บ เล็บปีศาจ เริ่มมาแล้วพี่น้อง นาเพิ่นใส่รถเกี่ยวมันก็เริ่มออกหาหม่องใหม่บัดทีนี้ หมายเดิมคือเก่าเด้อครับผม บ่กี่หลัง หาหม่องหมายใหม่บ่คันได้ ถ้ามันหมานอีก มันคันได้เบิดดอกหนูครัว นี่ละ เลยต้นไข่นุ่นไปนี่ละก็แม่นเลย ถืกบ่ โอ้ เบิดแล้วบ่พี่น้อง ครัวนี่มีสามบ่ ครัวน้อยแท้วะ
บ่วงเก้าหลัง หนึ่ง สอง สาม สี่ ผ่านอยู่พี่น้อง ผ่านอยู่ ผ่านอยู่
ผ่านอยู่ติ ผ่านอยู่ละ โอ้ พี่น้อง ผ่านอีหลีตัวละ
ผ่านเลย
มันต่ำอยู่ แสดงว่ายังเหลือ อาจจะแม่นก็ได้ครับ อันนี้เป็นบ่วงเก่าเด้อพี่น้องนานๆคันได้เฮ็ดเพิ่มอยู่ ใส่คันได้หลาย
สิได้เฮ็ดบูพี่น้อง
ถึงค่าเกี่ยวข้าวนำ ยากอยู่
ใส่สักกัน สิได้เฮ็ดบูพี่น้องอย่าเหยียบบ่วงเด้อมันหนูมันบ่หลายแม่ปีนี้แม่
บ่หลายติ
มีขวยเดียวนึง
เบิดนาติ
เลาะเบิ่งแล้วก็บ่เห็นไหม แต่เก่ามีอยู่แหน่ซุไร่พอได้ใส่อยู่ ปีนี้มันบ่หลาย เทิงน้ำมันก็หลายหนูมันลงมาขุดรูบ่ได้
รอเบิ่งอีกจักหน่อยน้ำแห้งๆก่อนติ บ่น่าจะคือดอกพี่น้องมื้อนี้ เอ้า ถือว่ามาเบิ่งปลาขอนละคลิปนี้เอ้า ได้การอยู่ดอก ดิ้นแทบๆๆๆอยู่
บ่ดิ้นบ่หยังเลย
ดิ้นเลย
ผ่านอยู่เด้อล่ะ ผ่านอยู่
ผ่านอยู่ติ
ผ่านบ่วงก็ผ่านอยู่
ได้การอยู่พี่น้องถือว่ามีอยู่ซั่น เอาส่ำนี้ก่อนคลิปนี้ครับพี่น้อง โอ้ยบ่สิพาไปเบิ่งตอนอยู่บ่ถ้ามีของเด็ดเดี๋ยวจั่งเบิ่งนำกันเด้อครับ